ฝ่ายจัดกีฬาโอลิมปิกสนับสนุนให้บริษัทในลอนดอนปรับเวลาการทำงาน พร้อมให้พนักงานทำงานที่บ้านเพื่อลดปัญหาจราจร คนสูงอายุชาวโปแลนด์หวังถ่ายทอดทักษะการทอขนแกะให้คนรุ่นหลังสืบสานต่อไป จากนั้นไปร่วมทัวร์กรุงลอนดอนด้วยยานพาหนะที่เป็นทั้งรถและเรือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะกระแสโลกค่ะ
เกาะกระแสโลกมาให้ติดตามทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีกับผมรัตภูมิและคุณชื่นจิตครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มาติดตามเรื่องราวของโอลิมปิกกันค่ะ ในกิจในสนามเนี่ยเขาก็มีการแข่งขันกันมากมายค่ะตอนนี้
อืม
แต่ว่านอกสนามก็มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ เขามีการแลกเปลี่ยนนะคะ เข็มกลัดหรือว่าพินของการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆค่ะ แล้วก็เป็นพินของแต่ละประเทศด้วยค่ะ
ครับ ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีลวดลายสีสันมากมายทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงของโอลิมปิกนี้นะครับที่กรุงลอนดอนก็แน่นอนว่าเรื่องของการเดินทางรถติดอย่างหนักนะครับในนครลอนดอนขณะนี้ก็เลยทำให้หลายบริษัทนั้นมีการแก้ปัญหา
ค่ะ
ทำให้พนักงานนั้นอาจจะต้องทำงานกันที่บ้านนะครับแก้ปัญหาก็ไม่ต้องมาทำงานที่ทำงานก็ทำกันที่บ้านหรือว่าบางทีก็อาจจะต้องหยุดงานไปในช่วงการแข่งขันโอลิมปิกนี้ไปเลยไปติดตามกันครับ
อืม ค่ะก็ตอนนี้นะคะมีปัญหาเรื่องของการจราจรแล้วก็การเดินทางระหว่างการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกค่ะในนครลอนดอนทำให้ล่าสุดค่ะทางฝ่ายจัดแล้วก็คณะกรรมการโอลิมปิกค่ะได้ออกมาสนับสนุนให้บริษัทที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะคะมีการปรับเวลาทำงานให้ยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็มีการแก้ปัญหาค่ะโดยให้พนักงานบริษัทเนี่ยทำงานที่บ้านซะเลยค่ะ
ครับและเนื่องจากว่าประชากรที่อยู่ในกรุงลอนดอนนะครับซึ่งตามข้อมูลที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับที่มีการลงทะเบียนไว้มีประชากรในลอนดอนทั้งสิ้นเนี่ย เจ็ดล้านห้าแสนคนด้วยกันนะครับที่อาศัยอยู่ใน ขณะที่แม้ว่า
I just don't think it can be helped given our proximity to London Bridge, which is just going to be.
ช่วงเวลาใน ปกติเนี่ย การขนส่ง เรื่องของการเดินทางก็ใช้เวลาเป็นเวลาค่อนข้างนานอยู่แล้วนะครับปกติเนี่ยการเดินทางเรื่องของถนนก็ค่อนข้างติดทีเดียวในลอนดอนโดยเฉพาะในเมืองนะครับช่วงนี้มีคนที่เข้ามาระหว่างการแข่งขันอีกเนี่ยประมาณ
ค่ะ อืม
หกแสน คนด้วยกันนะครับที่มีการคาดการณ์อยู่ก็คือรวมทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งนักท่องเที่ยวทั้งจำนวนของนักกีฬาเจ้าหน้าที่ผู้ที่มาเที่ยวชมผู้ที่เป็นญาตินักกีฬาอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
ไหนจะมีการปิดถนนมีเรื่องของเส้นทางที่เป็นโอลิมปิกเลนซึ่งเขาไม่สามารถใช้ได้อีกก็เลยทำให้การจราจรที่ลอนดอนขณะนี้เป็นปัญหาอย่างหนักครับ
อืม ค่ะและทางนี้นะคะเนื่องจากความกังวลหลังจากที่มีผู้เดินผู้ประท้วงนะคะมีการเดินขบวนปิดถนนรวมถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะตามสถานที่ต่างๆอย่างเช่น รถสถานีรถไฟฟ้าสำคัญนะคะสะพานลอนดอนบริดจ์แล้วก็จะปิดสำนักงานของพวกเขาค่ะ ในระหว่างการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ขณะที่ด้านพนักงานของพวกเขาเนี่ยก็จะทำงานจากที่บ้านเอาค่ะ
ในขณะที่พนักงานในบริษัทแห่งนี้นะครับซึ่งมีพนักงานเต็มเวลาเนี่ยทั้งสิ้น สิบห้า คนด้วยกัน แล้วก็มีพนักงานที่เป็นชั่วคราวนะครับเป็นลูกจ้างชั่วคราวอีกประมาณ สิบ คนนะครับซึ่งก็จะทำงานในเวลาทำการก็คือจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ตั้งแต่ เก้า โมงถึง สิบเจ็ด นาฬิกาเนี่ยในช่วงปกติ ซึ่ง เขาก็จะอาศัยอยู่ตามพื้นที่ต่างๆในกรุงลอนดอนนะครับก็อยู่รายรอบกันไป แล้วก็ยังคงใช้เวลานานทีเดียวนะครับกว่าที่จะเดินทางมาได้ ช่วงนี้เขาก็เลยบอกว่าจะต้องมีการแก้ปัญหาและไม่อย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
การเดินทางมาทำงานเป็นปัญหาอย่างมาก
ใช่แล้วค่ะทางด้านผู้จัด
Um, we came to the conclusion after kind of canvassing opinion from people about
งานนะคะก็เลยบอกว่า หลังจากมี การประชุมการหารือค่ะ
how their journeys were going to be affected, um, coming into work and whether they'd
ก็ มีความเห็นใจ เนื่องจากว่า คนที่ ทำงานอยู่ใน บริเวณ นะคะสะพาน
prefer to work at home and things, we came to the conclusion that it would be best to, to shut the office.
ลอนดอนบริดจ์เนี่ย ซึ่งอยู่ใน ใจกลางเมือง เลยทางที่ดีที่สุดเนี่ยก็ควรจะหยุดการทำงานไปก่อน หรือว่าใช้การประชุม conference ผ่านทางโทรศัพท์ไปแทนมิฉะนั้นเนี่ยการเดินทางมายังสถานที่ทำงานถือว่าเป็นเรื่องหายนะแน่ๆค่ะ
อืม ใช่ครับ นอกจากใช้วิธีการโทรศัพท์แล้วนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีก็มีส่วนนะครับทำให้ทุกวันนี้ค่อนข้างจะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ทำงานนอกสถานที่มีการใช้อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ที่มีความเร็วสูงนะครับ แล้วก็องค์กรนั้นจะจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการปรับตัวเช่นกันในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ที่อังกฤษเขาถือว่าเป็นวาระแห่งชาตินะครับสำหรับการแข่งขัน
อืม
กีฬาโอลิมปิกเกม หลังจากที่รอคอยกันมาเป็นเวลาเจ็ด
ค่ะ
ปีนะครับและไม่เช่นนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีการแก้ปัญหาความเสียหายธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สูงแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าพนักงานนั้นไม่สามารถที่จะมาเดินเดินทางเพื่อมาทำงานได้ ก็เกิดปัญหางานก็ไม่เดิน แล้วก็แน่นอนว่าเกิดความเสียหายเรื่องของการทำสัญญาอะไรต่างๆ
อืม ใช่แล้วค่ะ มาพูดถึงกิจกรรมนอกสนามกันบ้างนะคะ โอลิมปิกก็เกิดขึ้นไปพร้อมๆกับกิจกรรมสุดฮิตค่ะ ซึ่งทุกครั้งเนี่ยก็จะเกิดขึ้นพร้อมๆกับโอลิมปิกก็คือมีการแลกเข็มกลัดหรือว่าพินชนิดกีฬาของแต่ละประเทศค่ะ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันระหว่างนักสะสมจากทั่วทุกมุมโลกเลย ก็จะมีการเก็งกำไรค่ะ แล้วก็มาเทรดกันแบบสนุกเรียกว่ามีการแข่งมีการซื้อขายแบบนี้กันเยอะมากๆค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็นักสะสมนั้นมีทุกเพศทุกวัยนะครับ ตั้งแต่เด็กไปจนผู้สูงอายุเลยนะครับ และเป็นกิจกรรมที่มีมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ซึ่งเริ่มมาจากที่เริ่มต้นก็คือมีนักกีฬานั้นมีการทำเข็มที่ระลึกมาในแต่ละประเทศแต่ละชาตินะครับ
อืม
แล้วก็นำมาแลกกันเอง
ค่ะ
จากนั้นมาก็มีผู้ที่ชื่นชอบนะครับ มองเห็นความสวยงามของเข็มพวกนี้เนี่ย แล้วก็มีการสะสมเรื่อยมาเนี่ยบางคนนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับในงานแห่งนี้
อืม
เขาบอกว่าเพิ่งจะเริ่มต้นที่ลอนดอนครั้งนี้เองก็วันแรกเริ่มต้นมีเพียงแค่
ค่ะ
สิบ พินเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นนักสะสมมือใหม่
อืม ค่ะขณะที่นักสะสมมืออาชีพนะคะอย่างดักแคปแลนค่ะเขาเริ่มสะสมมาตั้งแต่ปี หนึ่ง พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วที่ลอสแองเจลิสเป็นเจ้าภาพค่ะ โดยที่เขาบอกว่าที่บ้านเนี่ยมีพินแบบนี้อยู่ประมาณ สองถึงสามพัน ชิ้น ก็เก็บไว้นะคะ โดยใช้ผ้าขนหนูที่มีลายโอลิมปิกของแต่ละปีเนี่ยพันเก็บเอาไว้อย่างดีค่ะ โดยที่เขาก็จะเอาผ้าขนหนูเนี่ยแล้วก็เอาพินมาติดนะคะมาประดับที่ห้องของเขา
อืม
เพื่อนคนไหนมาเห็นเนี่ยก็บอกว่าค่อนข้างบ้าหรือเปล่า เพราะว่าของพวกนี้เนี่ยมูลค่าไม่น้อยเลย
อืม
ไหนจะต้องเสียเวลาเดินทางมาที่การแข่งขันโอลิมปิกอีก แล้วก็ต้องเสียค่าที่พักอีกค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็กว่าที่จะมาเทรดพิมพ์แบบนี้ได้นะครับทางด้านของดักแคปแลนเนี่ยไม่ใช่ว่าเดินทางมาถึงแล้วก็ไปปักหลักอาจจะนั่งตรงนี้เลยเนี่ยไม่ได้นะฮะเขาต้องมีการจองพื้นที่ต่างๆที่อยู่บริเวณสนามนะครับมีการจองไว้ล่วงหน้าเนี่ยหลายอาทิตย์ด้วยกันนะครับไม่ใช่จะมาถึงแล้วเนี่ยจะลงไปนั่งแล้วก็ทำการโชว์พินแล้วก็ให้คนมาแลกได้เลยนะครับในขณะที่นักสะสมอีกคนมาจาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ประเทศสเปนนะครับเขาก็บอกว่า
I'm collecting pins uh, for since uh, twenty years ago.
สะสมมาเรื่อยๆ แล้วตั้งแต่เด็กนะครับซึ่ง
Uh, I started when I was a child in Barcelona in nineteen ninety-two.
ให้ ความรู้สึกว่า พินแต่ละชิ้นเนี่ย มีความผูกพัน
อืม
มีที่มา
So for me it's, uh, it's a hobby and,
มี story ของตัวเองนะครับในแต่ละอัน
ค่ะ
and
รวมถึงการได้มาเจอผู้คนมากหน้าหลายตานะครับตามสนามกีฬาสถานที่แข่งขันเนี่ยก็ถือว่ามีความสุขเป็นความเพลิดเพลินของเขาด้วย
อืม ค่ะ ส่วนราคาของพินแต่ละอันค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความสวยงาม ความหายากหรือเปล่า หรือว่าขนาด บางชนิดกีฬาเนี่ยก็อาจจะหายากกว่าก็มีราคาแพงขึ้นไป แล้วก็ประเทศไหนเนี่ยที่หายากหน่อยก็จะมีราคาแพงขึ้นไปเช่นกันค่ะ
กรณีที่นักกีฬาอาจจะมีน้อยนะครับอาจจะมีไม่กี่คนในชนิดนั้นๆเนี่ยก็เลยทำให้ความที่สินค้าเนี่ยมันมีในตลาดน้อยก็เลยมีราคาแพงขึ้นมาอย่างเช่นเข็มของนักกีฬาไทยนะครับคณะกรรมการโอลิมปิกไทยเนี่ยเป็นรูปช้างสีขาวแล้วก็มีวงกลมห้าห่วงด้านบนเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ขนาดขนาดอันค่อนข้างใหญ่เหมือนกันก็เลยมีราคาแพงแล้วก็เป็นที่นิยมเป็นที่ชื่นชอบของนักสะสมนะครับก็เคยมีครั้งหนึ่งที่ผมไปแล้วก็นำไปแลกได้พินแบบอื่นๆมาเนี่ยได้มาสิบอันด้วยกันของเราอันเดียวแลกเขาได้สิบอันเขาบอกว่ามูลค่าเมื่อสักสี่ปีที่แล้วนะครับก็มีมูลค่าตกหลักพันบาททีเดียว
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็น่าภูมิใจเหมือนกันเนาะ
อืม
ส่วนนักเรียนในลอนดอนค่ะ ก็ยังไม่มีรายงานนะคะว่าต้องหยุดเรียน เขาอาจจะมีการแก้ปัญหาแบบเมืองไทยก็ได้ คือให้หยุดแล้วก็ไปชมกีฬาค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเด็กประถมที่นั่นเนี่ยปกติเขาก็จะเรียนแค่ครึ่งวันอยู่แล้วก็เลยไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ใช่ครับ ช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามเกาะกระแสโลกในช่วงของสีสันครับ